1 2 3 4 5 6โอเคนี่ครับ20พอดี
ชีฟ นี่นะครับเหมาแล้วนะครับ 20 องค์เหมานะครับหลวงพ่อเดิมล้วนๆนะครับ
20 ครับ
นี่
ของแท้
พี่เดินทางจากที่ไหนครับเนี่ย
อาจารย์
แยก
ลาดยาวครับ
ลาดยาวนครสวรรค์นะครับ นี่ เหมาครับ เพราะว่าไม่มีแล้วจริง ๆ ไม่มีแล้วจริงๆนะครับ
ครับผม
ราคาตามที่ตกลงเปิดเผยไม่ได้ครับ
หลังจากนี้ไม่ได้ราคานี้แล้ว
ต้องบอกว่าแรงมากนะครับ นี่คันเนตคัมพีนิว
อันนี้สูงไม่เตี้ย
พี่อันนี้พ่อเดิมเท่าไหร่ล่ะครับตอนนี้
35กับ45ครับ
เมื่อกี้เขาเหมา เมื่อกี้เขาเหมา20 องค์40หรือ35ไปด้วยนะเหมาเลย
อ๋อนะ
อันนี้เหลือกี่องค์ครับ
เหมือน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14องค์
เห็นจะมาอีกเยอะเลยนะครับ35นะครับพี่ โอเคครับ ใครจะมาได้เลยนะครับ35เหรอ
ค่าให้2 องค์
รวมค่าที่วัดอันนี้2,000เหรอ
ได้เลยน้อง ไหนพันเดียว
500เนี่ย 1,500
อันเนี้ย
พันเดียวจ้ะ
อันนึงเมื่อกี้โทรหาแล้ว เซ
<laughs> ก็บอกก็แม่
ล นี่นะครับ นี่
มี2แบบไง
ซีกันนะครับเซล
แบบเดียว
แบบเดียวจ้า